สวัสดีครับผมปราณเวทครับเราก็พบเจอกันเป็นประจำนะครับทางช่องโหราสาระ style ปราณเวท ครับ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎก็คือ ท่านที่มีลัคนาที่ราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคม เป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2566 นี้ครับ สองภาพนี้เป็นภาพดาวจรซ้ายมือภาพดาวจรณวันที่ 1 ขวามือเป็นภาพดาวจรณวันที่ 31 ตุลาคม นะครับ ในเดือนนี้นะครับจะมีดาวย้ายราศีกันอยู่หลักๆ 4 ดวงครับนะไม่นับดาวจันทร์นะครับเลข 2 ซึ่งพิมพ์ให้แล้วนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนี้ ครับ ซึ่งก็ได้แก่ เลข 3 ครับดาวอังคารย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 3 เลข 4 ดาวพุธครับย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ 15 เลข 8 พระราหูครับย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 17 นะครับ ย้ายเนี่ยในเวลา 6:22 น.นะครับแล้วก็อยู่ยาวต่อเนื่องไปเลยนะจนถึงวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 เลยนะครับ ส่วนดวงสุดท้ายคือเลข 1 ครับดาวอาทิตย์นะดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลนะครับในวันที่ 18 ส่วนดาวอื่นๆยังคงโคจรที่ราศีเดิมตำแหน่งเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงสิ้นเดือนเลย ครับลักษณะการโคจรของดาวลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้ภาพรวมนะครับการงานของ ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนนี้เนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีขึ้นนะภาพรวมเนี่ยจะค่อยๆขยับทุกอย่างจะค่อยๆขยับดีขึ้นนะครับนะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนหลัง ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่า เลข 8 พระราหูนะครับโคจรย้ายออกไปแล้วนะในวันที่ 17 นะครับนะเพราะนั้นพอ โคจรย้ายออกไปนะครับ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับความยุ่งยากวุ่นวายนะครับนะที่เคยมีมาก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเริ่มทุเลาเบาบางลงสถานการณ์ต่างๆเริ่มคลี่คลายครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าแหมมันพอย้ายออกไปแล้วเนี่ยจะดีขึ้นอย่างฉับพลันแบบเห็นได้ชัดเจนเลยก็คงยังไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่าพระราหูเนี่ยเป็นดาวใหญ่เนาะนะครับนะเวลาแสดงผลเนี่ยก็จะแสดงผลมีค่าบวกลบครับดาวใหญ่โดยส่วนใหญ่แล้วนะมีค่าบวกลบอยู่ นะครับต่อให้ย้ายออกไปแล้วเนี่ยก็ยังคงมีอิทธิพลกับ ราศีเมษเนี่ยอีกสักพักหนึ่งแหละครับโดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณสักเดือนถึง2เดือนนะก็แล้วแต่ นะครับเพราะฉะนั้น ช่วงนี้ก็ยังถือว่าพระราหูยังคงมีอิทธิพลอยู่บ้างนะครับนะแต่อย่างไรก็ตาม ก็ยังดีกว่าตอนที่แบบอยู่ตลอดเลยนะยังดีกว่านะเพราะย้ายออกไปแล้วนะครับ มีอิทธิพลก็อยู่เลยเนี่ยนะมันก็แตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วนะครับสถานการณ์ต่างๆก็จะเริ่ม คลี่คลายนะครับเริ่มคลี่คลายนะครับ เป็นช่วงของการเตรียมตัวช่วงนี้นะเตรียมตัวเลยครับเป็นช่วงของการเตรียมตัวที่จะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆนะครับอาจจะเป็น งานใหม่นะครับตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ภาระความรับผิดชอบใหม่นะครับหรือโปรเจกต์โครงการใหม่ก็ได้นะจะเกิดขึ้นครับนะเร็วๆนี้นะครับแต่เอาชัดเจนเลยคงจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณสักตั้งแต่ ต้นปีนะต้นปี2567เป็นต้นไป นะครับโดยภาพรวมนะแต่ช่วงนี้ก็เริ่มละครับเริ่มของการเตรียมตัวอยู่ในช่วงของการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมนะครับ ยังมีอะไรต้องระมัดระวังอีกไหม นะครับในเรื่องของการงานในเรื่องของการงานเนี่ยยังต้องมีนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังอยู่เพราะว่า ในช่วงนี้นะครับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลย นะก็ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของ ปัญหาอุปสรรคนะครับที่อาจจะมีเข้ามาอย่างที่แบบไม่ได้คาดคิดไว้ก่อนนะครับนะเข้ามาแบบไม่รู้ตัว นะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ นะจะเข้ามาแบบนั้น นะแล้วมักจะเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคนะครับที่เกิดจาก คนอื่นนะคนอื่นเป็นคนกระทำนะแต่มีผลกระทบมาถึงตัวเราด้วยนะ เราเดือดร้อนไปด้วยนะแผนกอื่นทำแต่แผนกเราต้องรับผิดชอบด้วยรับผิดชอบร่วมกันหรือว่าเดือดร้อนร่วมกันนะหรือไม่ก็โดนลูกหลงไปด้วยนะประมาณนั้นนะครับนะจะเป็นลักษณะนี้มากกว่า นะในช่วงนี้ต้องระมัดระวังครับมีโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นได้นะครับ นะส่วนในเรื่องของการเงินนะครับการเงินโดยภาพรวมเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางครับสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นะครับนะเงินเนี่ย ค่อนข้างจะมีรายจ่ายค่อนข้างมากครับเดือนนี้ นะแต่ก็มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆนะไม่ติดขัดไม่ขาดมือไม่ถึงกับช็อตนะแต่พอเข้ามาแล้วมันก็ออกไปเลยนะครับเป็นลักษณะว่าเงินหมุนลักษณะเงินหมุนนะบางท่านอาจจะเป็นลักษณะเงินหมุนหรือบางท่านก็พอเงินเข้ามาปุ๊บก็มีเหตุที่ต้องใช้จ่ายออกไป นะครับทำให้เดือนนี้เนี่ยนะ เป้าในการเก็บเงินของเรานะครับอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่คิดเอาไว้ นะครับนะอาจจะเก็บไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับหรือบางท่านอาจจะไม่เหลือเก็บเลยก็แล้วแต่นะครับช่วงนี้เป็นลักษณะนั้นครับเพราะนั้นต้องไปควบคุมเรื่องรายจ่ายแล้วกันนะไปควบคุมเรื่องการใช้จ่ายให้ดีนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมก็คือนะครับในเดือนนี้นะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนในครอบครัวนะครับของชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์เฉยๆนะมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะ เจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือเกิดอุบัติเหตุได้นะครับรวมไปถึงตัวของชาวราศีกรกฎเองด้วยเช่นกันนะครับก็มีเกณฑ์ลักษณะอย่างนั้นด้วยเหมือนกันนะเป็นเรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเจ็บป่วยกระทันหันนะครับอุบัติเหตุนะ โดยเฉพาะเรื่องอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถลายานพาหนะอันนี้ต้องระมัดระวังให้มากนะครับ นะหรืออาจจะเป็นลักษณะว่าในช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องปรับปรุงซ่อมแซมนะดูแลซ่อมบำรุงเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรื่องของรถก็ได้ครับนะในช่วงนี้ ส่วนโฉลกโชคลาภนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้วันที่ดีได้แก่วันที่9ถึง15แล้วก็30ถึง31นะครับส่วนทิศที่ดีมี2ทิศครับคือทิศตะวันตกกับตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ บุคคลที่จะนำโฉลกโชคลาภมาให้นะครับก็ได้แก่ ญาติพี่น้องครับคนรอบข้างนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นผู้ชายที่มีอายุมากกว่าหรืออาวุโสมากกว่านะครับที่จะนำโชคลาภมาให้ ส่วนในด้านความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับภาพรวมเนี่ย ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง นะครับนะชาวราศีกรกฎกับคู่ครองอาจจะรู้สึกแบบห่างเหินกันหน่อยสักนิดนึงนะครับหรือว่าไม่ค่อยเจอกันอยู่ห่างๆกันสักหน่อยหนึ่งนะช่วงนี้นะอาจจะเป็นติดด้วยเรื่องของภาระหน้าที่การงานก็ได้ นะครับและที่สำคัญในช่วงนี้ต้องเตือนกันนะครับอาจจะมีเรื่องนะผิดใจกันเข้าใจผิดกันนะครับในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินเงินทองทองหรือเรื่องของค่าใช้จ่ายในครอบครัวก็ได้นะครับเพราะนั้นต้อง คุยกันดีๆนะพยายามปรับความเข้าใจกันนะครับทำอะไรต้องให้ชัดเจนนะครับ ส่วนคนโสดคนโสดก็มีเกณฑ์พบเจอคนถูกใจ นะครับคนถูกใจที่ว่านี้มักเป็นคนที่ รู้จักมักคุ้นกันมาก่อนครับอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนก็ได้นะครับเป็นเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนที่ทำงานเก่าหรือว่าเป็นแฟนเก่าก็ได้นะครับที่จะกลับมาคบกันใหม่นะหรืออีกมุมหนึ่งก็คือว่า อาจจะคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะมาจากการแนะนำนะของเพื่อนฝูงของญาติๆของเราก็ได้นะครับคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ครับทั้งหมดก็เป็น คำทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎนะครับประจำเดือนตุลาคม 2566 นี้เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ